สวัสดีครับ อยู่กับช่องไฮท่านทีวีแมน399นะ จะมาเล่นปลูกผัก บอกให้นะ นาวาไม่รู้ ไอ้ตรงเนี้ย ไม่รู้ เขาให้ทำ quest เอามะพร้าวมาให้มันเว้ย แล้วก็สปริงเกอร์ก็หลีแถมก็ดีด้วย แลกมันทั้งสองอย่างแล้วเนี่ย ให้ดู ดูนะนาวา อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ นี่อันเนี้ย อันนี้ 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 แล้วก็นี้ด้วย เอ้ย ไม่ใช่นี่ อันนี้ด้วย นี่ทำ quest ดูดิ ทำ quest ดิ ทำ quest ดิ อุ้ยนาวา ดูสิ ไข่อะไรขายนะ ไข่อะไรขายด้านหน้านะ ซื้อกันแล้ว ไข่แมลงปอดิครับ เห็นอะไรซื้อหมดนะครับ เหมา เหมา ไอ้นี่ไม่เหมาหรอก เปลือง มา คุณครับ ทำไมคุณไม่มาทำ quest ครับ เดี๋ยวผมสอนนะครับ มา อันนี้ก็กดตรงสีเขียวเซ่ แล้วก็ไปซื้อเมล็ด หลังไปซื้อเมล็ด ก็ไปให้มัน นี่ ไปให้มัน แล้วก็ มือลั่น โอ้ย มือลั่นอีก เสียตังค์อีกสัตว์เอ้ย สั่งมา มือลั่น กดอะไรก็ไม่ อ๋อ ไอ้ต้นดอกไม้นี่หว่า ไอ้ดอกไม้ ไอ้อันรองอะนะ ปลูก อ๋อ สวนใหม่กัน เราไปทำกันดีนะวะ What the โคตรดี ว้าวว้าวว้าว มันดี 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 โคตรดีเลยเว้ย มันขายได้200 ล้าน ไหนไหนไหนมันนี่ เอ้ย นี่ นี่ ฟอกบู ว้าว ต้นเล็กเหมือนกับไอ้นาวาเลย ว้าวนี่มันนาวาเห็นไหม นี่ต้นโกโก้ยักษ์เสื้อเราเย่ง มะม่วง มะม่วง เดี๋ยวให้ดูนะ เอาว่าจับตาดูไว้ อันนี้ต้นใหม่หนึ่งเนี่ยไอ้นี่เนี่ย ต้นใหม่หนึ่งต้นใหม่สอง ต้นใหม่สาม ต้นใหม่สี่ ต้นใหม่ห้า ต้นใหม่หก หกต้นไม้ ต้นใหม่มีหกต้นนะ เรียกกว่านายนายมันก็หนึ่ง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 เรื่อยเรื่อยหนึ่ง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 อะไรก็หนึ่งอะไรก็หนึ่งอะไรก็หนึ่ง จะพาไปดูถั่วกัน อยู่นานกว่านาวาเนี่ย โอ้ยอยากซื้อเลย50 ล้านหนึ่ง ต้นถั่วหนึ่งเนี่ยต้นนี้ต้นนี้ อันนี้ต้น ที่สองปะ เนี่ยต้นสอง ต้นที่สามอยู่นี่ แล้วก็ต้นที่สี่อยู่ตรงนี้ ไปดูสต็อกดีกว่า กา อุ้ย นาว่าอย่าลืมมาซื้อมาซื้อมาซื้อ รดน้ำทำให้มันอาจจะต้นใหญ่ขึ้น ต้นใหญ่แบบใหญ่บึ้มโอ้ยลงไปได้อีก จับตาดูเลยนะ มีหรือเปล่าเนี่ยรอแป๊บ นี่มีเปล่า มีเปล่านะวะ เดี๋ยว เอ้ย เอาวางไปแล้ว เออ นกฮูกไก่อ่ะ มีเปล่าเนี่ย นกฮูกไก่มีเปล่า เนี่ย เออ ไม่มีดิ เออ ไม่อยู่ไม่นานเอง อดได้เลย อดได้เลย อย่าลืมขยันฟาร์มนะ ตอนนี้ดูตังค์ดิ billion เนี่ย เยอะกว่านายเป็นร้อย หลายร้อยเท่า ขี้เกียจเดินแล้ววะ ไอเนี่ย เงา หัดสลาดมั้งไงเจ้านาวา สมอง เฮ้ย นาวา สายลงไป สายลงไป นาวาอดได้เรียบเลย ทุกคน ถ้าทุกคนกด sub ถึง 100 subscribe จะมาแจกนกไอ้นี่นะ เออ ไม่ใช่ดิ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร เออ บอกเล่นนะ มันหนูอยากเล่น หนูไม่ได้ทำอะไร อันนี้ ไม่เติม เหี้ย โอ้ย อีก 50 วิจะรีแล้ว ผู้ชมเดี๋ยวผมไปอาบน้ำกันนะ นี่มันซี่นี่มันซี่หน้าเด็กจังเลย งำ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  โอเคไปอาบน้ำแล้ว เฮ้ยคนกำลังแก้ผ้าอะไรวะเนี่ย เอาน้ำกันละ ไอ้เหี้ยโคตรเย็นเลยโคตรเย็นมันเย็นเกิน น้ำแข็งตายเลยจัด มันเย็นแล้วหนาว เย็นหนาวเย็นหนาว เย็นเย็นเย็น เสียงไอ้โตสัตว์โอ้น้ำแข็งมาอีก หนาวก็หนาวน้ำแข็งก็มาไอ้สัตว์ มาเลยตอนคนอาบน้ำเว้ย เออกว่าจะมาถึงโคตรหนาวเลย <laughs> หนาวหนาวหนาว อาบน้ำแป๊บเดียวนานนะเว้ย โอ้ หนาวหนาวหนาว ใจตาย เฮ้ยอย่าเพิ่งดีอย่าเพิ่งดีเอา ชื่อไปเรื่อยแล้วสมองเสื่อม จะมาตาย ดีดี สมองเสื่อม เอ้ยหนาว หนาว แต่ว่าอย่าหัวเราะเด็ดขาดนะไปอาบน้ำเมื่อกี้โคตรหนาวเลย นี่ จะมาตาย เก็บไปดี สกิปไปดี อะไรของไอ้นกฮูกหน้าโง่ฮะ คอแห้ง คอแห้ง แอโบเดฟ้าผ่า ดีมาก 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 จะตายแล้ว อย่าลืมกดไลค์ส่ง KFC ด้วย Skibidi Skibidi ติดเคียอะไรวะเนี่ย เฮ้ยจะมุดไป เกย์พ่อ บอมมันนี่นี่ขอคนนี้เลย ว้าวว้าวว้าว นี่เปล่าค่ะตะวันกระบะ โอเค เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย